เนี่ยละเนี่ย
ไม่ให้ดูไม่ได้ถ่าย
เนี่ยละ ไปเนี่ย
ไม่มีพัดลม
เนี่ยละ เก็บเพราะว่ามันจะได้ตัดออกเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะล่ะทั้งนี้
ตัดอย่างเดียว
ทั้งนี้เฮ็ดไปทั้งนี้เออนี่ละคัดนี่ละ
ใครทำ
เก็บให้หมดเลยให้เก็บให้มาอยู่ทั้งพี่
โอ้ยเนาะ
เอออันนี้ที่เป็นหัวใจเนี่ย
เก็บยังไง
ตัวนี้ก็ไปแบบนี้ ละทั้งใดมันไปได้เอามันมาเนี่ยเห็นบ่สอดมาเนี่ยเห็นบ่เนี่ยสอดมาเนี่ย ดูเนี่ย
ไปได้มาแต่ไสเฮ็ดดีเฮ็ดเป็น
เย่อันนี้ก็แบบว่า อันนี้เขาก็แบบว่าฉันมันอยู่กับมือเขาเด้ เพราะว่าอันนี้เขาถักเด้ นี่เด้อล่ะเด้อ นี่เด้อ นี่มาหาพี่เด้อล่ะ
ผ่านอ่ะ150ไหม
อันนี้มันมาจริงๆมันมาล่ะนี่มันก็สอดมาตัวนี้มันมาล่ะเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
สวยสิหา
พี่น้อง
มันมาตัวนี้
หัดทำ
เนี่ยแจกเลยเพราะว่า
หัดทำเนื้อเนี่ย เป็นรูปหัวใจพี่น้อง
เก็บรายละเอียดเออเก็บรายละเอียดให้เบิดด้วยล่ะ
อันนี้พี่เฮ็ดตุ้มข้างหน้าเป็นประตู
ล่ะมันก็สอดมาตั้งพี่เนี่ยมึงจะไปสอดตรงไหนเนี่ย
มันจะเป็นแบบนี้
เนี่ยเบิ่งเนี่ย
รูปหัวใจ
เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย
เธอก็ทำได้แล้ว
บอกว่าป้าจะไปเฮ็ดน้ำไหมเลยมันจะได้เก็บอันนั้น นี่ อัน
หนิงมันตื่นเนี่ย
นี่
ตื่นเสียงไอ้หนิงหนิงมันตื่นเสียง
เห็นบ่
แล้วอันนี้เป็นยังไงที่สองอันนี้
นี่เด้จะมาพี่เด้
นี่เริ่มจะเป็นแล้ว
ป้าจะมาตัดอยู่พี่บัดเนี่ยเข้าใจบอกว่าให้เขาเห็นเนียนเลย แต่ว่าหัวใจสีขาวกับงามดี
เออไม่เฮ็ดแปลกบ้านเขาเขาสิบ่ว่าสะออนมันโนนสง่าในบ่
มันจะมีช็อตเด็ด
พี่น้อง
มันจะมีงานคนอีก
คนเฒ่าโบราณก็พาทำ
เพราะว่ามันจะมีช็อตที่ว่า
ตอนนี้
บ่หาแต่โบราณบอกว่าแต่มีฝีมือ
ไม่เราก็อนุรักษ์เอาไว้ เพราะว่ามีลูกมีหลานเราก็จะได้สอนอยากให้เป็นพี่น้องงานกฐินงานกฐินงาน บุญงานอะไรเนี่ยอยากให้เป็นเด้อพี่น้องเอ้ยนี่น่ะ อันนี้ก็ฝึกหัดเพิ่งครั้งแรกนะเนี่ยพี่น้อง
ข้างละเท่าใดล่ะไร
ครั้งละ11จ้ะ
ข้างละ11
จ้ะ
นี่อันนี้
เจ้า
2 3 4 5โอเค เรียบร้อยที่นี่ก็รักใหม่
เป็นดีๆเด้อ มันเป็น
เอามาลองเฮ็ดเลย
ทักดูนี่ก็ทำไปเรื่อยๆหัดทำเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนอกเรา สวยงาม สมัยก่อน สมัยก่อนมีพ่อยังอยู่เนาะพ่อ ไม่ใหญ่คำไม่ใหญ่แหลมเนาะสมัยก่อนขอใช่ เอาไปทักนกทัก ทักนกทัก
ไร
จ้า
นับให้หน่อยทำ
ดีละมาพี่เลย
ทักนก
มาพี่เลยตีโค้งแล้วน้ำมันตีเลยเหรอมาตัดไปบ่อย่าค่ะ
ทักนกอย่างสวยพี่น้อง
โอ้ยกูจิใจไอ้น้องกูได้เลย
นี่ไปนับตัวตัวไปนับให้นี่
เอาเนี่ยให้หนูนับเนี่ย ไอ้เนี่ย
แล้วก็ข้างละเท่าไหร่
ครั้งละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอามาที่นี่ทุกละ
เอาอีกหูแล้ว ใส่นี่กับไก่
นี่ค่ะนี่นี่
อันนี้ตีโค้ง
อันนี้เราก็จะทักมาเราก็จะโชว์ไว้นี่ เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูนัดนี่ก่อน เริ่มเป็นแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย
เราหิวข้าว
เราหิวข้าว
นี่จะขึ้นไปเรื่อยๆ จ้า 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 เนี่ย สวยไหม
ทำเป็นไหม
มือ สวยที่นี่
ฮะ อันนั้นเจ็ด